แล้วก็ใส่ โอ้ สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie สอง นะคะ หา mission เล่นกันทุกคน ตอนนี้มันมี mission หนึ่งนะคะ ที่ปุ๊กอยากจะเล่นรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมี หก ด่านด้วยกันนะคะ แล้วก็รางวัลก็จะได้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ random random โอเค เรามาดูกันนะคะ หก ด่านเราก็จะเล่นให้หมดใน อี พี เดียวเลยทุกคน เพราะว่าเราจะเล่นอย่างรวดเร็ว ก็ต้องมาดูก่อนว่ามันยากหรือไม่ยาก เออ เท่าที่ดูยาก <laughs> เท่าที่ดูยากแล้ว โอ้แถม แถมไม่ให้เราเลือก plant ด้วยเหรอ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ โอเค เร่งเวลา เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ปลูกปุ๊บก็จะได้ plant food ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ใส่ทุกอันก่อน ตัวนี้นี่มันจัดการครั้งเดียวนี่ ตูม โอเค วางตรงนี้ได้ไหม ฮึบ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ตรงนี้กันทุกคน เพิ่มจำนวนประชากรระเบิด เพิ่มจำนวนประชากรระเบิดเข้าไป เอ้ย อย่างโคตรคุ้ม ไม่รู้จะคุ้ม คุ้มไปขนาดไหนแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป ฮึบ ตูม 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 ใส่เรียงแถว เรียงไม่พอ ตูมเข้าไปอีก ตูมเข้าไป แบบเยอะมาก ตูม ตูม โห โห หมดเย้ว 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 โอเค เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้ ใส่ ตูม เรียบร้อย คือไอตัวลอยๆ มัน มัน ไอตัวระเบิดพื้นมันไม่จัดการใช่ไหม ดีที่มันมีตัวนี้อยู่ Quest complete ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ด่านที่หนึ่ง ต่อไป หุย นี่ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ปกป้องนะคะ พืชของเรา ต้องดูก่อนว่าซอมบี้มีตัวอะไร ไอสตรอเบอรี่เหรอ ไม่เคยเล่นเลยอะ มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย แพงด้วยนะเนี่ย สี่ร้อย หาเงินก่อนละกัน สตรอเบอรี่ไปทำอะไรวะ อ๋อ ต้องกดเหรอ แล้วไอ ไอตัวนี้มันดีด ไอ เออ ได้อยู่ทุกคน ตูมสวยแล้วทุกคน เอาไงดีเนี่ย โอ้บาย ไม่รอดว่ะเอาใหม่ดีกว่า พอได้ยัง ตูม พอไหวอยู่ อันนี้อาจจะต้อง เรียงเดี๋ยวให้มันติดพิษสตรอเบอรี่ยังไม่สุกยังไม่สุก ตูม โอเคแล้วถ้าเกิดแถวนี้ไม่มีซอมบี้แล้วใช้สตรอเบอรี่อ่ะอ๋อไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคต้อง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 ดัก มันสุกไม่ทันเด้อ แล้วถ้าเอาใส่สตรอเบอรี่จะเกิดอะไรขึ้น ตูม สุดยอด มาแล้วได้สตรอเบอรี่ไม่ผลแล้วค่ะทุกคน ปั๊บ ปั๊บ โอเคอันนี้ต้องใส่ทุกแถวค่ะ ฮึบ ฮึบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ ไม่ได้การละไม่ได้การละไม่ได้การละ ฮึบ ตูม มาใกล้ๆ ตูม เฮ้ยพอได้พอได้พอได้ อ่ะทานตะวันมาสตรอเบอรี่ตูม เฮ้ยฉันอยากได้สตรอเบอรี่แล้วแหละ เย้ผ่านเรียบร้อยอ่ะมันต้องมีการวางแผนทุกคน ต่อไปด่านสามจ้า โอ้โห มีมีอยู่ตัวเดียวด้วยแล้วก็เป็นสายพานด้วยนะคะ ยิงเลยตูมโอเค ตูม ต้องวางแผนดีๆทุกคน ต้องวางแผนดีๆ ฮึบ เอาเอาเวละ ฮึบ โอ้ไม่ เอาไงดีต้องรีบอันนี้ต้องรีบจัดการ ไม่ทันว่ะ ตูม โอเค ตูมโอ๊ยไม่ทัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรีบ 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 ว้าย ช่วยแหละ โอเค อ๋อ มันต้องแบบว่าอ้อมๆ โอ้ย เหลือแค่นี้เองอะ เอาไงดีอะทุกคน เดี๋ยว อย่างน้อยเราก็ยังมี ปึ๊บ อย่างน้อยเราก็ยังมีไอตัวนี้นะ ไอตัวรถเข็นน่ะ โอเค ตูม ต้องคอยดูแล้วค่ะว่าไม่ให้ ด่านไหน โอเค ถ้าเกิดนี่จบแล้วใช่ปะ เอ้าไม่จบเว้ยเฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี่ยังไม่แตกใช่ปะ แล้วก็ใส่ โอ้ เรียบร้อย โอ้โห ดู กระชากจิตกระชากใจ ตายยกทีม อ่ะ ยิงเล่นแหละ เรียบร้อย ต่อไปด่านสี่จ้า อันนี้นะคะก็คือห้ามปลูกพืชตรงนี้ แล้วก็เอ่อต้นไม้ตรงเนี้ย อย่าให้ซอมบี้มันเดินผ่าน ไม่ให้เดินผ่านก็ต้องวางไว้ข้างหน้าตรงนี้แหละค่ะ
The zombies are coming.
อันนี้มันมันระยะไกลปะวะจำไม่ได้ระยะตัวเนี้ย อ๋อแบบยิงมันแบบยิง โอ้สวยละ โอ้ เดี๋ยวนะ มันยิงข้ามเลนได้ทุกคน ฉันก็ลืมไป ตูม อ้า ก้าวขาไป แป๊บเดียวเอง เอาใหม่ เฮ้บ โอเค เอาไอ้นี่ มันมีตัวข้ามแล้วทุกคน ยากอะ ด่านนี้ยากมากเลยทุกคน สู้ๆ เอาใหม่ค่ะ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย อ้าว เราคงจะติดด่านนี้ต่อไป ดีเลย์มันช้าเหลือเกินน่ะ ต้องคอยดูว่า อันไหนมันใหญ่แล้ว มันช้ามากทุกคน ฮึบ อย่า โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไหนมาเลยไหน มาเล่นไหน มาเล่นนี้เหรอ ใจเย็นๆ ข้างบนอย่าหลุด ข้างบนอย่าหลุด เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นๆ ฮึบ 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 แย่แล้ว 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 ไอ้ข้างหลังเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย ฮึบ โอเค พอได้อยู่ เฮ้ย เออ เฮ้ย ตรงนี้ อย่า โอ้ย ทำไงดีเนี่ย ตูม เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ ฮึบ โอเค เหลือข้างบนนี้ เหลือข้างบนใช่ไหม แค่นี้คือ คือจบใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม พูดมา พูดมา โอ้โห ขอให้จบเถอะ ฉันไม่ไหว ด่านนี้โคตรยาก โอเค เรียบร้อยจ้า ไม่ใช่ยิงเสร็จแล้วไอ้ซอมบี้เดินมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะ <laughs> โอเค โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วไปด่านที่ห้าค่ะ ด่านสี่ยังยากเลย ด่านห้าจะยากกว่าเดิมหรือเปล่า อะไรเนี่ย มีแค่สามตัวนี้หรอ หรือว่าจะอ่อนกว่าที่เราคิด อ่าเร่งเวลาเลย
The zombies are coming.
เดี๋ยวก่อน อยู่นิ่งๆไปก่อน อยู่นิ่งๆไปก่อน แถวไหนมาเร็วกว่า ฮึบ โอเค สู้ๆพี่น้อง สู้ๆพี่น้อง สู้ๆสู้ๆ เฮ้ย เราเอาไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโพดให้หมดทุกแถว ฮึบ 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 โอเค เฮ้ย ต้องแช่แข็งก่อน ต้องแช่แข็งก่อน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้พอมีแบบว่า pet food effect ไหม โอ้โห ข้างล่าง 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 แถวล่าง เอาไป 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 แถวนึง ฮึบ ใส่ข้าวโพดไป เฮ้ย สงสัยต้องสังหารหมู่ สังหารหมู่มาละ มาละสังหารหมู่ โอเค เฮ้ย ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆ โอ้ไม่ อย่างน้อยต้อง save แตงโมก่อน save แตงโม ถอนแล้วใส่ตรงนี้ save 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 ให้ slowly ทุกอย่าง ช้าลงช้าลงค่อยๆช้าลงค่ะ เอายังไงดีวะ ถอนนี่ก็ได้ ใส่ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม โอ้ไม่ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยแตงโมเราตายแน่เลย แช่แข็งก่อน อุ้ยข้างล่างสังหารหมู่สังหารหมู่ ตูมโอเคเราต้องใส่แตงโมแล้วแหละ อ่าข้างล่างไม่มีแตงโมทุกคน ข้างล่างไม่มีแตงโมอ่ะมาแล้ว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 พอได้แล้วเก็บอันนี้เอาไว้สำหรับสังหารหมู่ฮึบไว้ตรงนี้แหละฮึบฮึบพอได้อยู่นะพอไหวอยู่นะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่หมดแล้วใช่ปะหมดแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใส่ไอ้นี่จะใส่กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ข้าวโพดหรือว่าใส่แตงโมดีใส่ข้าวโพดแล้วกันใส่ข้าวโพดแล้วกันข้าวโพดมันมันโดนทุกตัวเออมันมีเวลายื้อไงทุกคนข้าวโพดดีกว่าข้าวโพดโดนทุกตัวไอ้กลุ่มนี้นี่มันใกล้ใกล้เกินไปอะไอ้กลุ่มนี้มันใกล้เกินไปมาเรียงแถวเรียงแถวผักกาดแข็งค่ะเร่งเวลาหน่อยอ่ะยกหมู่อันนี้เยอะโอเคด่านนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกสวยงามต่อไปด่านสุดท้ายค่ะ Premium Plant Quest โอ้ยมีปลาหมึกซูชิด้วยขอพืชดีๆได้กล้วยอ่ะ
The zombies
กล้วย
are coming.
กล้วยกับดาวได้กล้วยกับดาวจัดการตัวนี้ก่อนฮึบ ฮึบ ไม่นะ ดาวเยอะอยู่นะ รอแป๊บ รอแป๊บ เฮ้ย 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 เนี่ย ปุ๊กว่าเก็บกล้วยไว้จัดการปลาหมึกเลย เก็บกล้วยไว้จัดการปลาหมึกเลย แล้วก็ซูชินะจ๊ะ จัดการซูชินะจ๊ะ จัดการซูชินะจ๊ะ ทำไมไม่รีบปลูกดาววะ กล้วยตายหมดเลย ไม่ไหวละ ใส่กล้วยก่อนปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค สังหารหมู่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ยังมีปลาหมึกอยู่ ตัวหนึ่ง ปลาหมึก ปลาหมึกอะไรล่ะ ปลาหมึก เหลืออยู่ได้ไงตัวหนึ่งเนี่ย ตูม มาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ใส่ปลาหมึกตรงนี้ มี plant food effect ไหม นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง plant food เอามาใส่นี่ก่อน เสร็จแล้วรีบใส่กล้วยก่อน ด่วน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  เราต้องรีบใส่กล้วยก่อน ไม่พออ่ะ ใส่กล้วยอีกรอบนึง ทำไมตอนนี้ไม่ตายวะ นั่นไงหลุดเลย จัดการปลาหมึกจ้า จัดการปลาหมึกจ้า กัดปลาหมึกจ้า แถวล่างจะแตกอีกแล้ว มันน่าน่ะ มันน่าน่ะ ปลาหมึก โอเค รออีกนิดนึง แถวบนแตกไปก็ได้ ไม่เป็นไร ปลาหมึก ตัวสุดท้าย อ่ะ ตัวนี้ตัวสุดท้าย เป็นการจบที่ไม่สวยเลยบอกเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าชนะนะ เรียบร้อย จบจ้า มาดูรางวัลกันว่าได้รางวัลอะไร รับรางวัล ขอสตรอเบอรี่ เอาได้ Primal Pea Shooter ได้ Melon Pouch นะคะ แล้วก็ Primal Sunflower Squat อัปเกรดได้แล้วนี่ Pea Pot ค่ะ อัปเกรดได้แล้วด้วย ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย